ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ครับผม ทองศรี YouTube ครับผม ไปพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องไปดู วันนี้ทางหน่วยงาน รพสต. จัดกิจกรรมอะไร อสม. ทำอะไรกัน ไปดูครับพี่น้อง ไปดู ไป จะพาพี่น้องไปดู ครับ พี่น้อง อสม. เขา วันนี้เป็นวันประชุมประจำเดือน อันนี้พี่น้องเขาทำอะไรกัน น้อง อสม. เขามาทำอะไรกัน ก็ทำอะไรกัน เต็มไหนเต็มหนึ่งเลย มาดูพี่น้อง ทาง อสม. ก็ทำไม โอ้ สวัสดีครับ พี่น้อง อสม. ทุกคนครับผม สวัสดีครับ ฮะ น้ำ โอ้ เออ เฮ้อ หนอ <laughs> น้ำมี นี่ เปิดเอาไปแช่ ขุด โอ้ พี่น้อง อสม. เขามีกิจกรรมอะไรเนาะ เขาทำอะไรกันนะ และลักนั่นก็ขุดได้นะครับนะ ตามลักที่ทำไว้ให้นะ เออ นี่รูปนี่ โอ้ย จะแปะแปะกันแล้วเนาะ โอ้ย แรงดีนะ สวัสดีครับลุงน้อย สวัสดีครับผม โอ้ แรงดีเนาะ เออ เออ ให้แรงผู้ชายขุดเถอะนะดิน โอ้ย อสม. สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เขาทำอะไร ประธานหมู่ 12 นี่ทำอะไรครับนี่
โอ้ย จิปลูกกล้วยนะ
จิปลูกกล้วย โอ้
ให้เครือยาวๆ
เครือยาวๆ ใหญ่ๆ นี่
ใช่ ใหญ่คือเจ้าของ
ใหญ่ <laughs> ฮะ ห่าง อันนี้ไว้ปลูกต้นพร้าวครับ ไว้ปลูกต้นพร้าว แถวนี่แหละที่ทำแถวไว้ให้นี่ ขุดตามร่อง
อ้าว
ตามร่อง อันนี้ไว้ใส่ต้นพร้าวกลาง กิจกรรมปลูกต้นกล้วยคนละต้น
ตรงนั้นหนึ่งสองสามสี่
คุณดินมันในนั่นคูดง่ายอยู่ดอก
หอมทองนะคะ
หอมทองหอมทอง
หอมทองหวีใหญ่ๆหน่วยโต
หอมเงินนะคะหอมเงิน
เขาไปจ้าอะไร
หอมเงิน
หอมเงิน
ๆมันจะเป็นแน่กล้วยไข่วะ
หอมพริกกล้วยไข่กล้วยไข่ เขาว่าหอมทองพริกกระทองตะเขา
กล้วยไข่เธอ พันอะไรของไข่ กล้วยไข่ก็ว่าจะเอากล้วยไข่มา เอาของเถอะ
แต่ป้าพี่จะกล้วยจีบจันอย่างเดียวเลยโอ้เดียวตะโพ
มีทุกกล้วย หอมทองกีบจันกล้วยไข่หรืออง
ตามรอยเชือกตะพล ตะพลครับตามรอยเชือกที่ผมนี่ไว้เลย แอมตรง
สายออกชัวสายออกชัว
ฮะ ครับตามแนวเลยนี่เชือกผมดึงไว้ไหม นี่ เออใช่ใช่เชือกนี่ ใช่ใช่ตามเชือกนี่นี่นี่ตัวนี้ ที่ผมไม้ไว้ให้ตาม แนวเลยนี่
นี่
ครับใช่นะแอมตรงแนว แอมตรงแนว
ปลูกเสร็จแล้วนี่เขานั่งพักกันเลย
เออเขาปลูกแล้ว อ่ะ วางต้นกล้วยไว้ก่อนวางไหมคุณ <laughs> กลัวหายนี่ โอ้ยอยู่ นี่
ยืนเถาเองเขาหายเขาคุดหายเถอะ
เขาปลูกแล้วแกปลูกแล้วหมู่ 12ตรงนั้น เด้อ
เขามีไม้ด้วย
นี่แหละไม้นี่ถ้าจะขุดปลูก ให้มันตรง
ยังไม่สุกเลย ยังไม่ชุ่มเลย
ฮะ
สี่คนสามต้น
ตรงอยู่ นี่เนี่ยนี่ รักที่อันนี้ไว้ให้เป็นแถว รัก เป็นไงขุดได้ไหม
ไก่แมคโครมันจะเหยียบกัน วางไว้ได้ เอาไหมเอาบัวไหม
เดสายยางนั่นนะ สายยางเปิดน้ำสายวะ
เออ ฉันก็ถ่ายฉันล่ะ เขาถ่ายฉัน
แกเอาลูกแกถ่ายฉันได้
เนี่ยออกแรงแต่เช้าเหนื่อยแล้ว
กูกวยเต้นกระบาดนี่
ใช่ แล้วไปอาบ
น้อยทำไมไปเปิดน้ำมานู่นน่ะนู่นน่ะ
ใช้งานเราคุ้มมากเลยค่ะ เราจะได้กินไหมคะ
เปิดน้ำแช่ไว้ได้กิน เปิดน้ำแช่ไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังไม่อันนี้นะ
โอ้ยแค่นี้
เออ
ใครมานอนใจ กล้วยโรลุ่ม
ใช่แต่อันนั้นนี่
เออ
โอ้กันโนนเขาช่วยกันดีเนาะต้นใหญ่เนาะ
คนใหญ่ก็ด้วย
<laughs> ก็ช่วยกันดีเนาะต้นใหญ่เนาะ ครับผมครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ